เพราะว่าเป็นมังงะเรื่องดังที่ถูกสร้างเป็นแอนิเมชันครั้งแรกนะคะ และกวาดรายได้อย่างถล่มทลายในญี่ปุ่น ทุบสถิติอันดับ1 Box Office ค่ะ ตั้งแต่ปลายปี 2564 ทุกวันนี้ก็ยังยืนหนึ่งนะคะ นี่เลยเป็นครั้งแรกที่มหาเวทผนึกมารจูจุสึไคเซ็นซีโร่มาเปิดตัวในบ้านเราค่ะ พร้อมกับเปิดตัวผู้พากย์เสียง แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคุณผู้ชม ก็เป็นนักร้องสาวน้องอ๊ะอายกรณิตนี่เอง พากย์เสียงเป็นโอริโมโตริกะนะคะ แล้วก็นักแสดงนักร้องหนุ่มเจเจกฤษณภูมิ พากย์เสียงเป็นอินุมากิโอเกะค่ะ
ถ้าริกะกับยูตะโตแล้ว เรามาแต่งงานกัน สัญญาแล้วนะ
ค่ะ อันนี้เป็นเสียงของน้องอาอายนะคะ ส่วนเจเจเป็นอินุมากิโกเอะนะคะ สำหรับสาวอาอายเนี่ย เธอเคยผ่านการพากย์เสียงมาแล้ว โดยเรื่องนี้เป็นครั้งที่ 8 ค่ะ แน่นอนว่าก่อนหน้านี้เธอก็เคยโดนแฟนๆการ์ตูนดัง วิจารณ์หนักอยู่เหมือนกัน ทวิตข้อความวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เพราะมองว่าเป็นการเอาคนดังมาพากย์หวังเรียกกระแสหรือเปล่า แต่เธอก็นำเอาทุกคำติชมมาพัฒนานะคะ จนมาถึงเรื่องนี้ค่ะ ไม่มีแล้วนะจ๊ะ กระแสโจมตีบนโลกออนไลน์ค่ะแต่กระแสดังกล่าวตกไปอยู่ที่หนุ่มหน้าตี๋เจเจแทนนะคะ เพราะแฟนตัวยงวิจารณ์ว่าทำไมนะต้องทำให้เรื่องมันซับซ้อนด้วยการให้นักพากย์ตัวจริงมาสอนคนดังพากย์อีกทีล่ะ ทั้งๆที่นักพากย์มืออาชีพก็มีอยู่เยอะแยะ ทำไมไม่เลือกมาเลย จนเกิดเป็นแฮชแท็กคืนอาชีพให้นักพากย์นะคะ บนทวิตเตอร์นั่นแหละ ซึ่งแต่กว่าเจเจจะมาลงเอยที่บทนี้นะคะ จริงๆเจ้าตัวได้ cast บทพากย์เป็นตัวละครหลายตัวเลย เทียบเสียงค่ะว่าจริงๆตัวเองใกล้เคียงกับตัวไหนนะคะ ซึ่งคุณไบร์ทมนัสวินผู้กำกับการพากย์และฝึกสอนเจเจเผยว่าเจเจเนี่ยสามารถให้เสียงเป็นตัวเอกได้ดีเลยทีเดียวนะ โดยเจเจก็เผยด้วยว่าการเข้ามารับงานชิ้นนี้ ผมตั้งใจจริงๆ และอยากให้แฟนๆค่ะมังงะเนี่ยลองเปิดใจดูสักหน่อยได้ไหม แต่ว่าจะว่าจะติจะชมเนี่ยไม่เป็นไรทั้งหมดคือพร้อมรับเลยไปฟังเสียงเจเจกันค่ะ
ค่อนข้างยากเพราะว่าเราเองก็ไม่มีประสบการณ์นะครับผม แล้วก็แฟนๆที่รอติดตามเรื่องนี้ก็เยอะมากเลยเราก็มีความกดดัน
ได้เรียนรู้จากใครเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีพี่ไบร์ทเนี่ยแหละครับที่เป็นนักพากย์มืออาชีพเขาก็คอยควบคุมแล้วก็คอยสอนเราอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้งานแบบค่อนข้างราบรื่นครับผมด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแรกของผมอะนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่มีประสบการณ์เลย ถ้าสมมติว่าใครที่ได้ชมพากย์ไทยแล้วมีคำติชมอะไรก็ผมก็ยินดีรับหมดเลยครับจะได้แบบผมจะได้พัฒนาตัวเองด้วย
ค่ะ
แต่เด็ก
ตอนแรกๆที่เราพากย์เราเคยโดนดราม่าแบบนี้บ้างไหมคะ
โดนค่ะ <laughs> โดนเหมือนกันโดนก็แบบเป็นกระแสประมาณว่าแบบทำไมถึงเอาดารามาพากย์ค่ะใช่แต่เราก็เหมือนเอาความสามารถเราที่แบบเราคิดว่าเราแบบทำได้แน่นอนเราเอาความมั่นใจของเราเข้าสู้ค่ะ
เออ
ก็เหมือนอยากให้เปิดใจหน่อยเนอะ
ใช่เปิดใจนะคะทุกคน
<laughs>
นอกจากงานในไทยที่จะได้ฟังเสียงของหนุ่มเจเจในการพากย์แอนิเมชันเรื่องแรกแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเผยว่าปีนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์คือการไปเป็นแขกรับเชิญด้วยนะคะ รายการ TripMate Who Are You ค่ะที่เกาหลีเลย ซึ่งเป็นรายการเรียลิตี้ที่จะมีคนดังจากประเทศต่างๆ มาร่วมกิจกรรมสนุกๆด้วยกันในเกาหลีนะคะ ก็เตรียมรับชมกันเร็วๆนี้ละกันค่ะ
ในแต่ละล็อกในแต่